คอยขี่นะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหม่องสุบอนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือน ป๊าดเปิดภาพบรรยากาศมาปะลุงเอ้ย
มาเที่ยวอยู่
มาเที่ยวอยู่พระลานไซโอ้ยบอกไปแล้ว
<laughs>
<laughs> เซ อิหยังก็
เซทะมั่ว
เซทาม่วงปะลุงเอ้ย
แต่อันนี้บ่แม่นเซทะมั่วอันนี้เป็นเขื่อนหรือว่าพายเขาเอิ้นพาย
แต่ เป็นเขื่อน อยู่อันเมืองพีนปะลุงเอ้ย เมืองพีนบ้านพ่อปู่ บ้านหยังก็พอ บ้านแสนไส้บ่บ้านหยังก็
จักบ้านหยังแหละ คือว่า ฮะ
ไปหยังก็
อันนี้เป็นชลประทานหรือว่าเขื่อนเก็บน้ำอะไรเนาะ
สื่อได้แล้วก็
โอ้ ย
บ่สื่อได้แล้วก็ หวยจะคั่ว แม่น้อง
ทะเลประเทศลาวพี่น้องเอ้ย
เดือนว่าโอเป็นปะลุงเอ้ยบ้านเพิ่นฮ้องว่าหวยจะคั่วว่าซั่น
เด็กน้อย
น้ำน่ะใส
มันบ่มีปีงบ่เนาะ
ใส บ่มีดอก เลิกอยู่นี่ น้ำบ่บกจักเทื่อบ่ ไกลไกลนำเที่ยวเฮากับ ผู้สาวปะลุงเอ้ย
อือ
งามงาม <laughs> โอ้ผู้เขาจะมานั่งตบเบ็ดกินเบียร์บรรยากาศยามแลง
อืม อากาศโคตรดีเลยพี่น้องเฮาก็ไปเอามาจากปองเนาะมานั่งเบิ่งเขาเล่นเนาะมานั่งเบิ่งเขาตก
สี่ขวดนะเฮือนเด้ ปู่ซื้อมาเมื่อคืนนี่ตอนรับ
<laughs>
แต่ว่าปะลุงเอ้ยเวลากินข้าวกินน้ำแม่น้องเดือนจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อปะลุงเพราะว่ามันบ่ค่อยสะดวกเนาะพ่อน้องเดือน
เกรงใจเพิ่น
เฮาก็เกรงใจเพิ่นปะลุงเอ้ยเพิ่นก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าเฮาก็เกรงใจเพิ่นเนาะ เฮาก็สิถ่ายแต่เป็นบางอย่างแต่เวลากินข้าวกินน้ำบ่ค่อยได้ถ่าย เสียงเพลงก็ดึงตึงขึ้นมาอีกแล้ว บรรยากาศโคตรดีพุ่นเด็กน้อยเล่นน้ำ ตอนค่ำคนก็สิทยอยมา เพิ่นว่าคนหลายเพิ่นว่ายามมาแลงบ่ว่าคนทยอยมาเรื่อยๆ อากาศมันดีปะลุงเอ้ยอากาศน่ะเกินคำบรรยายพู้ บรรยากาศโคตรได้เลยปะลุงเอ้ย งามอีหลี งามเลย บรรยากาศโคตรได้เลยปะลุงเอ้ยว้าโธ่
มาทางพี่แน่รอบ่
อ้าว น้องเดือน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แม่น้องเดือนซักกางเกงเพิ่นเบิดปะลุงเอ้ยได้แต่กางเกงขาสั้น เป็นได ก็คือปะลุงเอ้ยวางแผนไว้ก็คือตอนแรกว่าสิกลับวันพุธเนาะพ่อน้องเดือน
แม่น
แต่ว่า แม่ย่าเพิ่นบ่ทันได้กลับเพิ่นสิผูกแขนให้ก็คือบ้านเพิ่นน่ะตอนเช้าน่ะเพิ่นสิยากเวียกยากงานปะลุงเอ้ยไปกรีดยางเนาะ
สิผูกแขนให้
เพิ่นก็สิผูกเป็นตอนแลงวันนั้นพุธ แล้ววันพฤหัสเราจั่งสิได้กลับเป็นตอนเช้าวันพฤหัสปะลุงเอ้ยก็คิดฮอดลูกน้องดาโทรมากับแม่ปุ้ยยังบ่ได้สิมาโอ้ยข้อยปะลุงเอ้ยน้ำตาก็สิไหลคิดฮอดลูก
บ่ให้ไปให้ปะลุงเบิ่งพุ่นนะอย่าให้มาเบิ่งภาพไปนะ พุ่นให้เพิ่นเบิ่งงามๆวิวงามๆงามสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้แค่น้ำจิ้มเนาะประเทศลาวเฮาพี่น้องเอ้ย
เป็นหยัง
จักได้ยินหรือบ่ข้อยว่าเนาะ
มื้อเช้านี่ก็ไปกรีดยางกับแม่ย่ากับปะลุงเอ้ยผู้เราไปเส้นนะ ไปเส้นเห็นบ่ปะลุงรถแล่นนะเส้นนะ ลงไปเรื่อยพู้นลงไปพู้น ยามแลง นั่นนะ วัยรุ่นปะลุงเอ้ยนั่งกินน้ำแซ่บอยู่ทางนะ กระท่อมพลังใบขยี้ใบก็ว่ากันไป ผู้บ่าวผู้สาวก็ว่าบรรยากาศในนี้นะพ่อน้องเดือน
ดีพี่น้องเอ้ยแบบ
ที่แม่นว่าแต่เฮายังเป็นผู้บ่าวผู้สาวก็สิมาแล้วนี่เนาะ
คุณก็ คิดซะว่าเราอายุ20
14 ครั้ง
<laughs> ที่ว่าอายุ20ปีแต่ความจริง30ก็อย่ามัน
อ้าว
<laughs> สมมุติ <laughs>
คิดซะว่าเรา14 ครั้งแล้วก็แล้วกันเป็นพิเศษค่ะวันนี้ อันนั้นก็เป็นทางพอน้องเดือนทางไป โอ้ทางนั้นสิเป็นแต่ ทางนั้นก็สิเป็นสวนยางปะลุงเอ้ย
พูดถ่ายรูป งามอยู่ ท้องฟ้า
ท้องฟ้าบ่ค่อยงามเนาะปะลุง ฝนกำลังจะตก
ฝนสิตกห้ามหัวแล้ว
บรรยากาศโคตรได้ <laughs> เอาอัน เบียร์เย็นๆมานั่งจิบปะลุง
สุดท้ายเก็บน้ำพี่น้องเอ้ยขนาดใหญ่ ใหญ่ส่ำพี่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่เนาะ <laughs>
บ้านเฮาน่ะใหญ่ส่ำนี้ส่ำนี้ อันนี้มันใหญ่ส่ำพี่
เขื่อนแตกเขาเด้เขื่อนแตกที่เราไปถ่ายไงซำใด
ฮะอยู่ไส
ที่เราไปถ่ายเขื่อนแตกนะ ซำนี้
<laughs> ส่ำนี้
แต่ว่าอันนี้ได้ซำใด
พี่ส่ำพี่พี่น้องเอ้ย
เกินไปแล้วพอน้องเดือน
โคตรใหญ่โคตรสุดยอด
ไปนั่งอยู่กระท่อมมันนะ สุดยอดเลยบรรยากาศ
ไปที่ฮอดไปนี่
ครั้งแรกในชีวิตปะ
เฮาบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง
ลุงเอ้ย บ่เคยมาจักเทื่อ
ถือว่าสุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
บรรยากาศนะแบบว่าเกินคำบรรยายปะลุงเอ้ยอากาศดีดีเนาะพอน้องเดือน
มีลมเนาะ บ่ฮ้อนบ่อันนั้นเนาะ มีลมค่อยๆพี่น้องเอ้ย
ลมพัดวิววิวปะลุงสังเกตต้นไม้นิดหน่อยนี่
อยู่หลังเขื่อนพี่น้องเอ้ย
ว้า
ถ่ายเห็นตีนเขาได้
ฮะตีนดำ <laughs> ลมพัดวิว
ไปสำได้พี่น้องเอ้ยพอน้องเดือนมันใส่บ็อกเซอร์มาพี่น้องเอ้ย
วิวอายแม่ กระทรง ก็เบลอละบ็อกเซอร์ก็ละกระทรง
กระส่งกันแหละอันเดียวกันแหละกับบ็อกเซอร์
โอ้ยอยากลงไปได้ปะลุงเอ้ย สบายดีเธอหนึ่งปะลุงว้า มานั่งพักผ่อนปะลุงเอ้ย
มานั่งตอดเงาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาเสียงลง เดี๋ยวโดน อย่าทำให้สัตว์อารมณ์เสีย <laughs> มาแต่หาเราไม่ไรแล้วก็ บอกเราไม่ไรเตรียม
มาชมวิวยามมื้อแลง
หนึ่งเห็ดทงปะลุงเอ้ยเสร็จเป็นธงกลับบ้านเพราะว่า เอาเมื่อแบบสดๆนะมันเอาเมื่อยากปะลุงเพราะว่าเขาขี่รถจักรเนาะแต่คนก็บ่แห้งแล้วมันไกลแห้งปะลุงเอ้ยถ้าเจ้าหน่อไม้เมื่อก็ยากก็เลยบอกเห็ดทงแล้วก็ ตอนแรกก็มาเลาะเล่นปะลุงเอ้ยอยู่หน้าไฟป๊าดอากาศโคตรดี ดีแบบเกินคำบรรยายเลยปะลุงเอ้ยเสียอย่างเดียวเนาะบ่มีอาหารบ่มีแบบกระท่อมนั่งเย็นๆหั้นนะปะลุงเอ้ย ถ้ามีอันกระท่อมนั่งเย็นๆก็จะขากเนาะพอน้องเดือน
แม่น
เอา
อากาศดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มากอกอย่าจิกเนาะปะลุง
พ่อจะมานั่งอยู่นี่
<laughs> อย่ามานั่งอยู่นี่เจ้านั้น เชื่อจังนะวะ
คุมื้อ แต่เฮามันบ่อันปานนั้นพี่น้องเอ้ย
<laughs> แบบว่าข่อยอยากให้เจ้ามานั่งแบบแต่เช้าจนค่ำแต่ค่ำยันเช้าหั่นนะ
โอ้บ่ไหวกันเด้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวปะลุงเอ้ยเดี๋ยวเคลื่อนปีกเฮาก็สิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะว่าบรรยากาศโอ้ยมันได้อะดีท้องฟ้าก็งามงาม ป๊าดปะลุงเอ้ยเสียดายแฮงอะดีอะรอแม่น้องเดือนบ่ได้ซื้อหวยเมื่อก่อนน่ะซื้ออยู่ปะลุงเอ้ยเฮาก็ซื้อแบบกลับหน้ากลับหลังเบิดตั้งหลายปะลุงเอ้ย แล้วเมื่อนี้นะบ่ได้ซื้ออย่างก็แบบบ่แม่นบ้านเฮานะปะลุงเอ้ยก็บ่จักแม่เลขบ่ฮู้ว่าเพิ่นขายเลขไทยบ่หรือจังใดปะลุงเอ้ย ทะเบียนรถเฮาน่ะ538 เลขออก
ผิดตัวเดียว มันออก
583ปะลุงป๊า
กลับหลังพี่น้องเอ้ย
ด โคตรคูณเลยปะลุงเอ้ยรถซื้อรถคันนี้มาแล้วเลขออกเท่าได้เทื่อเลย ตอนนั้นเมื่อซื้อน่ะก็
ตัวตาม
อันหวยฮานอยเนาะ
มันออกวันที่ เราชื่อ
บ่เมื่อเฮาซื้อนะวันที่ออกวันที่มื้อต่อมาแล้วออกทะเบียนเฮาออกกลับหน้ากลับหลัง
แต่
ออกทั้ง5 โมงทั้ง7 โมงปะลุงเอ้ยแบบทั้ง5 โมงแล้วก็1 ทุ่มเนาะป๊าดปะลุงเอ้ยเกินคำบรรยาย คูณขนาดคันนี่ปะลุงเอ้ยบ่คือคันก่อน แล้วก็มี FC ถามเข้ามารถที่หายน่ะได้ขึ้นแล้วบ่ได้ขึ้นปะลุงเอ้ยแม่น้องเดือนก็ปล่อยไปเนาะ
ไล่ลงร้อยเลยดอกพี่น้อง
ไหลลงร้อยแล้วก็ แม่น้องเดือนก็ทำใจได้แหละปะลุงเอ้ยบ่สนใจแหละ
เขายังแก่ง
มี FC บางคนว่าแม่น้องเดือนบ่ต้องเสียใจว่าซั่นเดี๋ยวก็ได้ขี่สีแล้วโอ้ยสาธุขอให้สมปรารถนาเนาะขอให้สมพรปาก
มันบ่ตื่นที่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ขี่แต่3ล้อพี่น้องซาเล้ง
<laughs> สเล้ง <laughs> ไม่มีหรอกรถเก๋งให้เธอขี่
มีแต่ซาเล้งดีๆนี่แหละ
<laughs> ซาเล้งดีอะ ซาเล้งเขาขี้เมียง <laughs> นางมาแล้วก็จนด่าอยากโพ้งหมดแล้วปะลูกเอ้ย <laughs> ซาเล้งเขาขี้เมียง จะแกงลงไปยังเขาบอกว่าแกงหินนะผ่อนคลายค่ะว่าถ้าคิดเครียดให้มาแกงหินขอยเครียดเครียดแล้วขอยอยากโยนเลยขอยบ่ได้อยากแกงนะ <laughs> มันอยากโยนหินนะโยนกระปั้นจะผู้ขอยเครียด
นี่
<laughs> จังสั่นรถใด
พี่น้อง สังเกต
อีหยัง
เฮามานี่เฮามาเที่ยวนี่เฮาบ่ได้ซื้อติ๊กหาง่ายเขียดมากินแรงเต้ย <laughs> เป็นหลืบเป็นหลืบ
<laughs> มันมีเขียติมันง่ายเลยโดนอันสารพิษเด้
จักแล
<laughs> งูโศกปสิไม่ต้องเดือนจะได้เมื่อแบบสดๆเลยเนาะปะลุงเลย
โหเนาะ ตับ
โอ้ยวันนั้นนี่ก็มีผู้จ้องเขาอยู่เด้อ
ไปเนาะบอกเลยว่า
เฮ้ยนั่นมี FC ผู้หนึ่งไปเขามาคอมเมนต์ตลอดจากเพิ่นหยอกหรือเพิ่นว่าอะไรเนาะ
โอ้ยปกระจอกบ่นี่คือ
บางทีก็หยอกแห้งอยู่ได้ <laughs> ก็จะหยอกแม่น้องเดือนแห้งเลยเด้อ <laughs> บางทีแห้งจนแม่น้องเดือนเขียโรคจิตผู้ใด <laughs> อย่าหยอกแห้งร้าย FC ผู้หนาหัก <laughs> แม่น้องเดือนย่านเจ้า <laughs> เดี๋ยวสิได้บล็อกเจ้าก่อนเลย <laughs> ย่านเจ้าแห้ง
โอ้
ข้างหลังก็เป็นรถปะลุงไอ้บ่อยห่างเลยขนาดนางเผายังใส่โซ่เลยปะลุงไอ้คูเมอร์นี่
อากาศดีพี่น้องเอ้ย
แบบว่ามีสติตลอดเวลา
คอมเมนพี่น้องคอมเมนถือเบสมานำปิ้วไปไกลๆเลยกัน แห่งที่สุดใจพี่น้องเอ้ย
เออ ข่อยซื้อเบนซ์ให้เจ้าเบิดเท่าไรแล้ว
มีปลาด้วยนี่เดียว
หึ
อันเบ็ดนี่ก็มันแล้วแต่ผู้มักได้เฮ้ย
ข่อยซื้อให้เจ้าเบิดเท่าไรแหละ
มันก็บ่เกี่ยวว่ามันสิมานหรือบ่มาน <laughs> มันอยู่ที่เฮาสิ
ข่อยซื้อให้เจ้าเบิดเท่าไรแล้ว
โอ้ยบางเทื่อมันก็ได้บางเทื่อมันก็บ่ได้เรื่องเฮามาหาสิทธิ์เฮามาหากินนะเฮ้ย
จะตอบตรงคำถามอยู่
<laughs>
ข่อยซื้อให้เจ้าแล้วเบิดเท่าไรแล้ว
บางเทื่อนี่เขาสิทธิ์ไปบ่นี้มันบ่ถึกเฮาสิทธิ์มาทางนี้มันอาจจะถึก มันเป็นได้เป็นแนวนี้พวกสิทธิ์เบ็ดนี่นะ
<laughs> มีแต่บางหินคนที่ป้าแต่หัวแต่นี่มันถึกเนาะ
ถือกันแล้วกันข่อยบ่หลีก
ซื้อเบ็ดเป็นพันกว่าบาทแล้วปะลุงเอ้ย แล้วก็บ่ต้องถามเด้อแม่น้องเดือนได้กินปลาบ่ <laughs> แม้แต่เกล็ดก็ยังบ่เห็นปะลุงเอ้ยอย่าถาม
เดี๋ยวบ่เห็นอะนะ เมื่อวานนี่ก็
อันหยัง บ่แม่นเบ็ดเจ้า
เออบ่แม่นก็อย่าหาอยากได้
<laughs> คนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้ว ป้ามนางเว้ากันอยู่นานไฟปะลุงเอ้ยอากาศดี
อากาศดีพี่น้องเอ้ยจักสิว่าแนวใด
ดี ดีจะเอาสาดมาปูนอนพุ่นแหละปะลุงเอ้ยคันบ่อายบ้านเพิ่น <laughs>
จะหาหยังเขาก็เขาเจ้าก็ยังอะไรเนาะ
ก็จะปูสาดกินเบียร์เฮาสิมาปูนอน <laughs> ก็ขี่รถกายมาอากาศดีนอนกลนอยู่กึกกึก บ่ไหวเนาะปะลุงเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงกับขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนที่เข้าเบิ่งมาติดตามเป็นกำลังใจแม่น้องเดือนตลอดมาเนาะขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนพอกันใหม่คลิปหน้า
ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยว แล้วก็ฝากช่องพอน้องเดือนเลยพี่น้อง ใช่เลย
ฝากเข้าไปกดติดตามช่องพอน้องเดือนในเด้อปะลุงตอนนี้ก็ได้เท่าไหร่เนี่ย
957แล้ว
ป้า
ยังอีกบ่กี่คนก็สิได้ผ่านนะพี่น้องเอ้ย
ผู้ติดตามพอน้องเดือนได้957คนเลยปะลุงเอ้ยยังอยู่
ต่อจากนี้เจ้าจะมาขอข่อยเด้อ
เจ้าน่ะเอาให้รอดอย่าเพิ่งว่าให้ย่านข่อยคอเจ้า
ได้แล้วพี่น้อง
แล้วก็มีอัน FC คอมเมนต์มาขอให้มีน้องเดือนฮอด40,000
สบายดีพี่น้องเอ้ย
sub เร็วๆโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะฝากเข้ามาเบิ่งมาติดตามไปฮอด40,000 sub เร็วๆตอนนี้ก็ หากันเลย34,000โอ้ยดีใจแฮงก็ขอบคุญขอบคุณสุขุสุคนเนาะ
เดินไปมื้อละคนสองคนก็ยังอีกไกลเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ฝากเข้าไปทั้งสองพอน้องเดือนแน่ใกล้สิผ่านแล้วปะลุงเอ้ย
แวะเข้ามาในพี่น้องเอ้ยเนาะ
สมองกันยังประมาณ100 200นี่แหละปะลุงก็คือสิบ่เฮิงเนาะ
แม่นยัง 200 กว่า
ก็บ่เกินความพยายามปะลุงเอ้ยถ้าผ่านแล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิดูถ่ายคลิปสะสมเหรียญได้บ่
ผ่าน แล้วนี่ก็จักสิเป็นอะไรหรือบ่เพราะว่าบ่ทันได้ไปให้ผู้เฒ่าเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย
ก็จังได้ก็ฝาก เข้าไป ติดตามให้ผ่านก่อนเนาะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีหนุ่มงามๆเนี่ยหนุ่มงามๆเนี่ย
ได้แล้วพี่น้อง
เมียมือบอกว่าเอามาโทรศัพท์หนุ่มงามๆงามๆ งามๆ
ได้แล้วพี่น้องกลับสบายดี